อะไรรายการก็ทำมาสิบสองปีแล้ว
เออ เออ
ถ้าจะไล่ออกไม่มีสิทธิ์ไล่ออกอย่างแรกมันจะเป็นลูกจ้าง
เออเออ
เอ อเป็น
เออ
เป็นลูกจ้างเอทามมีเดียกินเงินเดือนเหมือนทุกคนเนี่ยแหละแล้วก็
ลูกจ้าง
อ่า
อย่างที่สองถ้าเขาจะไล่ออกก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะ
เออ
อ่า
แล้วอย่างที่สามกลับมาแก่ขนาดนี้แล้วคงไม่มีไล่ใครออกอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนโตอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เออเพราะอย่างที่ผ่านมาสองสองสัปดาห์เขามองว่าเราต้องแบบเป็นคนกลางทำใจลำบากไหมกับแขกที่ต้องแบบ
ทำใจโคตรลำบากเลยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเอาคนของฝั่งอ่ะอย่างตัวมดดำเองอ่ะทุกคนมดดำมีจุดยืน
อืมอืม
อ่า
ชัดเจน
อืม
คือยังไงก็แล้วแต่มดดำก็มีจุดยืนชัดเจน
ชัดเจน
อืม
น็อตเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนของน็อตอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากปกติจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
คือทุกคนคิดต่างกันได้หมดค่ะแต่ในที่สุดแล้วเราก็คือเพื่อนน่ะ
อ่าอ่า
อ่า
เพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่เพิ่งมารู้จักกันสองสามปีนะ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อนที่สนิทกันมาเป็นสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ่า
ยมันทำว่ามีมันมีคุณค่ามากกว่าความคิดเห็นทางการเมืองหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
อย่างพี่แนนเขาบอกว่าพี่น็อตเขาเป็นคนขี้นอยเป็นคนน้อยใจตรงนี้เขามีไหมกับสิ่งที่แบบว่า
ไม่มีเพราะปกติทุกวันเนี้ยบางวันรายการไหนที่มดดำไปไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยอีน็อตมึงไปถ่ายให้หน่อย
อืม
อย่างรายการกระชาพาอย่างเงี้ยอีน็อตก็จะไปช่วยถ่ายให้
อ่า
อ่าอ่า
เออ
ไม่มีคำว่า
ไม่มีผลต่อการเป็นเพื่อน
ไม่มีถอนตัวความเป็นเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการลดรายการหรืออะไรเพิ่มรายการให้มันด้วยค่ะหน้าจอคุณว่าแรงยังไงข้างหลังแรงกว่านั้นเยอะค่ะ
อ่า เออพอมันแรงขนาดนั้นเยอะแล้วมันมีวิธียังไงที่รู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นเพื่อนกันมันแยกแยะยังไง
อ่า อยู่ด้วยกันได้เออ
เชื่อไหมขนาดพวกพี่นก
อ่ะ
อ่า
เอ็กซ์พี่นกอ่ะเป็นเป็นเจ้านายมาดามพี่นกพี่โรจน์พวกเอ
อ่าอ่า
อ่า
ไทม์อ่ะ
ใช่ใช่พี่นกเอทามอ่ะ
อ่า
เขาก็จะบอกว่า กูกลัวพวกมึงสองคนทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติดจริงๆเลยกูก็ยังกลัวกันนะ
อ่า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 
ซึ่งมันไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ที่มัน
คือตีคือตีกันเลยโทรศัพท์คือมาดามกับน็อตนี่คือ
เออ
ถ้ามีอะไรยกหูกันเลยเฮ้ยมึงโกรธอะไรกูหรือเปล่ามึงอยากจะเคลียร์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้คือ
อ่า
คือมันไม่เคยมีถึงจุดที่ต้องเคลียร์ต้องอะไรมีแต่แบบไหวนะ
อ่า
ตอนที่มันโดนอะไรเยอะไหวนะไหวนะอะไรเงี้ยเมื่อวานเพิ่งด่ามันไปค่ะบอกว่ามึงยำลุงป้านะอากูสเละเลยนะ
อ่าอ่า ได้เจอแบบ ใช่ค่ะถึงได้จริงๆมันมีผลต่อเราด้วยความที่แขกรับเชิญที่มาเขาสนิทกับพี่มดดำทั้งนั้นเลยแล้วพอมันต้องมาเจอในเหตุการณ์แล้วมันเกิดดราม่าหลังจากรายการจบอย่างเงี้ย
อย่างแรกก็คือเฮ้ยจบรายการปุ๊บน็อตขอโทษทุกคนนะ
อ๋ออ๋อก็
อ๋อเห
อัน
คือคุยกัน
รอ
นี้คือความขอโทษคือขอโทษแม้กระทั่งพี่เอกเอ่ยหรือแม้กระทั่งเออพี่คือพี่เอกก็คือพี่จักรภพนั่นแหละค่ะ
ปกติ พี่จักรพงศ์อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ทุกครั้งเราขอโทษจนเมื่อนำขอโทษต้องแบบเสร็จแล้วขอโทษอีกทีนึงตัวน็อตเองก็ขอโทษ
อ่า
เพราะฉะนั้นคือจบรายการมันก็คือจบรายการ
อ๋อ
อ่าพี่มดดำลำบากไหมด้วยความที่เราเป็นพิธีกรแต่เขาบอกว่าเราต้องเป็นกลางให้มากที่สุดแต่ทั้งที่เขาก็รู้ว่า
เราจุดยืนยังไง
เออ
ก็กลางได้แค่นี้แหละทุกวันนี้อย่างที่มดดำบอกว่ามาก็พยายามแบบว่า หน้าที่คือเอาง่ายๆเราต้องแยกระหว่างคำว่าสื่อสารมวลชนกับพิธีกรเนาะ
อ่
อ่าอ่า
พิธีกรของมดดำคือ
า
entertainment
อืม
อ่า
ถ้าสมมติสื่อสารมวลชนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
อืมอืมอืม
แต่อันนี้เราคือแค่ว่าทำยังไงให้คนรับ message เนี่ย ได้ย่อยง่ายที่สุด
อืม
มากที่สุด
จริงๆ